เมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงที่อิหร่านได้ทำการโจมตีอิสราเอลด้วยขีปนาวุธแล้วก็โดรนกว่า 300 ลูกนะคะข่าวดังกล่าวก็บดบังสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาซึ่งขณะนี้กำลังมีสงครามเกิดขึ้นอยู่นะคะและอิสราเอลก็ยังคงยืนยันอย่างที่เคยทำมาเมื่อเดือนที่ผ่านมาว่ายังไงก็จะต้องเดินหน้าบุกราฟาซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายของฉนวนกาซาให้ได้เพื่อที่จะปราบกลุ่มฮามาสนะคะและในวันที่ยังไม่สามารถบุกราฟาได้เนื่องจากมีการทัดทานจากทางพันธมิตรปรากฏว่าอิสราเอลก็ยังคงโจมตีในจุดอื่นๆของฉนวนกาซาและมีจุดหนึ่งนะคะซึ่งมีการเปิดเผยว่า ได้มีความเสียหายอย่างหนักก็คือบริเวณโรงพยาบาลจุดหนึ่งก็คือที่อัลซีฟานะคะโดยภาพนี้คือการโจมตีทางอากาศที่กองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF เผยแพร่ออกมาเมื่อวานโดยระบุว่านี่เป็นการโจมตีปล่องทางเข้าอุโมงค์ของฮามาสในเขตเบตลาฮิยาและเซตุนซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือสุดของฉนวนกาซา อีกอันหนึ่งเป็นภาพของบรรดาทหารจากกองพันเนซาเยฮูดาที่เข้าไปปฏิบัติการในเบตเฮนูนพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาเช่นเดียวกัน กองพันเนซา เยฮูดาหรือว่ากองพันที่ 97 ของกองพลทหารราบคาฟีเป็นหน่วยที่ประกอบไปด้วยทหารชาวยิวฮาเรดีหรือว่าทหารอัลตราออร์โธดอกที่ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตนตามพระคัมภีร์อย่างเคร่งครัดหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นชาวยิวแบบดั้งเดิมกองพันนี้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1999 เพื่อให้ผู้นับถือศาสนายูดาห์สามารถเข้ารับราชการในกองทัพได้และส่วนใหญ่กองพันนี้มักจะปฏิบัติการในเมืองรามัลเลาะแล้วก็เจนินในเขตเวสต์แบงก์ กองกำลังนี้ถูกย้ายเข้ามาประจำการในฉนวนกาซามากขึ้นหลังเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว อย่างไรก็ดีเนซาเยฮูดาเป็นกองพันที่เสี่ยงต่อการถูกคว่ำบาตรโดยกองทัพสหรัฐเนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตเวสต์แบงก์ด้วยการล่วงละเมิดชาวปาเลสไตน์จนเสียชีวิตระหว่างการจับกุม นอกจากประเด็นของกองพันเนซาเยฮูดาแล้วล่าสุดกองทัพและรัฐบาลอิสราเอลก็กำลังเผชิญกับข้อครหาเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์จากการเข้าไปปฏิบัติการในโรงพยาบาลนัสเซอร์ในเมืองข่านยูนิสเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยมามุดบาเซาซึ่งเป็นโฆษกของหน่วยงานป้องกันพลเรือนกาซาระบุว่าหน่วยงานพบหลุมฝังศพหมู่ในโรงพยาบาลนัสเซอร์และโรงพยาบาลอัลซิฟาซึ่งอยู่ในเมืองกาซาซิตี้โดยมีร่างผู้เสียชีวิตถูกฝังอยู่ร่วม 200 ราย หลังจากมีการรายงานประเด็นดังกล่าวออกมาแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาแถลงเรื่องนี้ทันทีนะคะโดยระบุว่าสหรัฐกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่และหากอิสราเอลละเมิดสิทธิมนุษยชนจริงๆสหรัฐ จะไม่มีการเลือกปฏิบัติแบบ2มาตรฐานแล้วอาจจะมีการออกมาตรการเพื่อจำกัดความช่วยเหลือทางการทหารต่ออิสราเอล
Do we have a double standard? The answer is no. As this report makes clear, in general, as we're looking at human rights and the condition of human rights around the world, we apply the same standard to everyone. And that doesn't change whether the country in question is an adversary, a competitor, a friend, or an ally. And that's hugely important.
และในส่วนของจำนวนผู้พลัดถิ่น ในกาซาก็ยังขยายวงอย่างต่อเนื่องนะคะนี่เป็นภาพจากดาวเทียมของ Maxar เทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทผู้บริการภาพถ่ายทางดาวเทียมของสหรัฐนี่คือภาพการขยายตัวของจำนวนเต็นท์ผู้ลี้ภัยในเมืองคานยูนิสและก็ราฟาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาโดยราฟานี่เป็นจุดที่ อิสราเอลประกาศนะคะว่าจะต้องบุกเข้าไปให้ได้เพื่อไปทำลาย กลุ่มฮามาสที่ฝังตัวอยู่ที่นั่น โดยภาพถ่ายดาวเทียมนี้ถูกเผยแพร่ออกมาท่ามกลางการโจมตีของอิสราเอลที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนอาจจะเรียกได้ว่าหนักที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ โดยประชาชนในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเปิดเผยว่าพวกเขาได้รับคำสั่งอพยพครั้งใหม่จากกองทัพอิสราเอลโดยระบุว่าเนื่องจากพวกเขาอยู่ในเขตสู้รบที่เป็นอันตรายนี่อาจจะเป็นที่มาที่ทำให้จำนวนผู้ลี้ภัยในเมืองทางตอนใต้ของฉนวนกาซาอย่างราฟามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะถูกหลงลืมไปก็คือเรื่องของตัวประกันจำนวน 137 คนที่ยังอยู่ในความควบคุมของฮามาสในฉนวนกาซาซึ่งในจำนวนนี้มีคนไทยอยู่ด้วย 8 คนนะคะโดยเมื่อวานบรรดาญาติตัวประกันก็ได้ออกมาประท้วงรัฐบาลของเนทันยาฮูเพื่อเรียกร้องให้มีการดำเนินมาตรการอะไรบางอย่างในการนำตัวประกันกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะโดยความคืบหน้าในการเจรจาเพื่อปล่อยตัวประกันตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีเลยนะคะโดยข้อมูลล่าสุด จากกาตาร์ซึ่งเป็น
Have deep frustration with such statements, especially
ประเทศตัวกลาง กาตาร์ระบุว่าการเจรจาตอนนี้เข้าสู่จุดที่อ่อนไหวมากแล้วกาตาร์กำลังประเมิน
when they come out of officials who are part of the establishment and understand exactly what the Qatari role and what the Qatari
ถึง บทบาท ของตนเองรวมถึงทบทวนบทบาทของ
coordination with the international community has been over the mediation and over its humanitarian role.
ตนเองในการ เป็นคนกลางของ การเจรจา นี่อาจจะ เป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าแม้กระทั่งกาตาร์ซึ่งสามารถสื่อสารได้กับแทบทุกฝ่ายยังประสบอุปสรรคในการที่จะโน้มน้าวให้อิสราเอลแล้วก็ฮามาสหันมาทำข้อตกลงกันนะคะ
And that is one of the reasons why.
ในส่วนของประธานาธิบดีโจไบเดนเองตอนนี้ก็ต้องเจอกับกระแสการกดดันของประชาชนในสหรัฐนะคะซึ่งจำนวนมากเริ่มที่จะไม่เห็นด้วยกับแนวทางของสหรัฐในการสนับสนุนอิสราเอลและตอนนี้มีการออกมาประท้วงกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบรรดาคนรุ่นใหม่นะคะนี่คือการประท้วงในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหรัฐก็อยู่ในมหานครนิวยอร์กนะคะโดยผู้ประท้วงก็มีการตั้งแคมป์ตั้งค่ายอยู่ในแคมปัสของมหาวิทยาลัยเลยโดยจุดประสงค์หลักของการประท้วงก็คือต้องการให้มหาวิทยาลัยเลิกรับเงินบริจาค จากบริษัทหรือผู้ผลิตอาวุธที่มีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอล โดยหนึ่งในนักศึกษาได้ระบุนะคะว่านี่คือการแสดงจุดยืนต่อชาวปาเลสไตน์ที่กำลังเผชิญความทุกข์ยากอยู่ในขณะนี้
As a Palestinian, is it my responsibility to be here and to show my solidarity with the people in Gaza? Absolutely. And I will continue to do that each and every day because of how important it is to bring awareness to everything going on in Gaza.
และอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาปะทุขึ้นมาก็คือการที่ชาวยิวในสหรัฐกำลังถูกคุกคาม รวมถึงนักศึกษาที่เป็นชาวยิวในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ โดยเมลิซาไซดัตซึ่งเป็นนักศึกษารายหนึ่งระบุว่า ชาวยิวจำนวนไม่น้อยอยากเห็นรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้น แต่ว่าปัญหาในขณะนี้ก็คือเกิดการ กล่าวหานะคะแล้วก็การใช้วาจาเกลียดชังจนทำให้นักศึกษาชาวยิวจำนวนมากต้องถูกคุกคาม
Several people, Jewish people, were assaulted. I myself was also harassed. A person was yelling at me, screaming at me, calling me a Zionist and a murderer. We feel right now the campus has been overtaken by a rather extreme ideology. And I think it's so sad because a lot of us, and I think what hurts a lot of us too, is that a lot of us really care about the idea of like Palestinian liberation and of free Palestine. Like a lot of us really want to see a Palestinian state.
นอกจากที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียแล้วนะคะยังมีรายงานการประท้วงที่มหาวิทยาลัยดังๆอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเยลมหาวิทยาลัยมิชิแกนแคลิฟอร์เนียมินนิโซตาและก็พิตส์เบิร์กเพื่อสนับสนุนแล้วก็ประกาศจุดยืนต่อ สงครามที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาซึ่งการประท้วงที่ทวีความรุนแรงขึ้น เกิดขึ้นหลังจากเนมัตซาฟิกซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้ขึ้นให้การต่อคณะกรรมการรัฐสภาของคองเกรสเรื่องการรับมือการต่อต้านอิสราเอลที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยก่อนที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียจะเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจของนิวยอร์กเข้าสลายแคมป์ของผู้ชุมนุมจนนำไปสู่การจับกุมนักศึกษามากกว่า100 คนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งกระแสความไม่พอใจในกลุ่มผู้ประท้วงก็สูงขึ้นทันทีหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้โดยหลายฝ่ายออกมาประณามการกระทำดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นความน่าอับอายของสถานศึกษาที่ยอมปล่อยให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น การประท้วงของกลุ่มโปรปาเลสไตน์ในมหาวิทยาลัยต่างๆก็สร้างโจทย์สำคัญให้กับรัฐบาลและมหาวิทยาลัยต่างๆของรัฐนะคะเกี่ยวกับการหาจุดกึ่งกลางระหว่างการให้เสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษาและความปลอดภัยในชีวิตหรือทรัพย์สินของนักศึกษาที่เป็นชาวยิว นอกเหนือจากบรรดานักศึกษาแล้วนะคะ การประท้วงยังเกิดขึ้นในหมู่ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ โดยเมื่อวานกลุ่มที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในเมืองแทมพาของรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้มีการรวมตัวกันเพื่อประท้วงประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนเมืองดังกล่าวนะคะ โดยเรียกร้องให้ผู้นำสหรัฐเร่งทำให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงทันที โดยการประท้วงเพื่อต่อต้านการทำสงครามในฉนวนกาซาไม่ได้จำกัดอยู่แค่หมู่คนที่สนับสนุนปาเลสไตน์เท่านั้น เพราะว่าเมื่อวานนี้บรรดาชาวยิวที่อาศัยในสหรัฐ ภายใต้ชื่อกลุ่ม Jewish Voice for Peace ก็ได้ออกมาชุมนุมที่หน้าบ้านพักของชักชูเมอร์ ผู้นำวุฒิสภาเสียงข้างมากของพรรคเดโมแครตซึ่งมีเชื้อสายยิว โดยกลุ่มนี้มีการเรียกร้องให้ ทางสภา สนับสนุนมาตรการยุติการส่งอาวุธจากสหรัฐไปให้อิสราเอลในการทำสงครามในฉนวนกาซา
Senator Schumer, your Jewish constituents and the vast majority of the U.S. demands stop arming Israel! Stop arming Israel! Stop arming Israel!
Zionism has brought us to our present moment of cataclysm, and it is time that we say clearly, it has always been leading us here. It is a false idol that has led far too many of our own people down a deeply immoral path that now has them justifying the shredding of core commandments. Thou shalt not kill. Thou shalt not steal. Thou shalt not covet.